เมื่อมุมมองของเพื่อนบ้านในอีกมุมนะครับก็เผยเห็นว่าคนกัมพูชาตอนนี้เนี่ยเริ่มจะต้องดิ้นรนกันเยอะขึ้นแล้ว ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่มองว่าผู้คนทางฝั่งไทยเมื่อเทียบกันแล้วก็จะใช้ชีวิตที่ปกติสุขมากกว่าในเรื่องหนึ่งที่เขาพูดถึงนะครับก็บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คนที่กลับมาจากเมืองไทยถ้าต้องการจะหางานทำอย่างต่อเนื่องก็จำเป็นจะต้องหาเดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่ในกัมพูชาเองนี่แหละย้ายถิ่นฐานไม่ได้อยู่หรอกบ้านเกิดไปหาเช่าห้องแพงๆไปเบียดกับคนอีกเพื่อให้มันหารค่าเฉลี่ยค่าเช่าให้มันถูกและก็คุ้มค่ากับค่าแรงที่ได้รับ ค่าครองชีพก็ดันสูงกว่าค่าแรงจริงทีนี้ ถ้าจะอยู่บ้านเกิดต่อไปอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีงานพออุตสาหกรรมยังไม่ได้เติบโตแบบไทยคือมันเป็นความดิ้นรนหาทางรอดในแบบที่ต่างจากไทยมากเลยทางฝั่งไทยนะต่อให้ค้าขายชายแดนกันไม่ได้ผมมองว่าในไทยยังไงก็ยังมีงานเกษตรอีกหลายพื้นที่มากมายเต็มไปหมดเลยงานโรงงานก็มีเยอะแยะมากมายคนไทยก็ไปหาสมัครงานได้ เขตอุตสาหกรรมก็มีให้เลือกเยอะเมืองใหญ่หลายแห่งระบบขนส่งการเดินทางทุนโอกาสยังคงหลั่งไหลไปทั่วประเทศนั่นคือข้อได้เปรียบที่ความดิ้นรนมันต่างกันมาก เราจะต้องพยายามเต็มแม็กแบบ 100% เลยขณะที่ทางฝั่งเขานะผมมองว่าเขาพยายามแค่เปลี่ยนหางานใหม่หางานทำชั่วคราวค้าขายชายแดนไม่ได้คนที่ได้รับผลกระทบนะไปหาทำงานใหม่ซะก่อนมันยังมีจุดเริ่มต้นได้นะแต่ว่าคนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยไม่รู้จะมีจุดเริ่มต้นตรงไหนเลย โดยเรื่องนี้ความเห็นทางฝั่งนั้นนะครับมีเพิ่มเติมนะครับอย่างในอีกความเห็นนะครับก็บอกว่าอยู่ที่บ้านเรานะไม่มีงานให้เลือกแต่ว่าบ้านเขามีงานให้เลือกนี่แหละต่างกันตั้งแต่ตรงนี้แล้ว คนไทยเนี่ยเลือกงานได้นะแต่ว่าเราเนี่ย ถ้าในประเทศมีอะไรให้ทำที่มันพอจะมีค่าแรงที่ดีหน่อยก็ทำกันทุกงานเลย ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงก็ตาม ผมเห็นคนไทยพูดในโซเชียลนะว่างานใช้แรงงานคนไทยทำได้หมดแต่ว่าจะไม่ทำถ้ามันจ้างกันถูกเกินไปอันนี้ก็จะไม่ทำโอ้โหเลือกแบบนั้นได้ด้วยเหรอนี่ผมทึ่งมากเลยคือเขาก็บอกนะครับว่าเขาทึ่งตรงนี้แหละที่เมืองไทยนะฮะ ก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันซะอย่างนั้นว่าคนไทย ก็งานนะใช้แรงงานนะทำได้อยู่แต่ถ้าจ้างไม่แพงพอก็ไม่ทำแต่เขาบอกว่าบ้านเขานะครับเขาก็พูดต่อนะว่า พอเป็นประเทศเขาเองเนี่ยสิทธิ์ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่คุ้มค่ามันไม่มีเลย ก็ตราบใดที่มันยังมีการจ้างงานแล้วก็มีคนจ้างทำงานอยู่ก็คงจะต้องทำไป เราไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นที่จะปฏิเสธ โดยเรื่องนี้ก็มีคนมาโต้กลับนะฮะก็บอกว่า มันเป็นบริบทที่ต่างกันคุณก็เล่นเอาไปเทียบประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตมากกว่าเนาะคุณเอาไปเทียบแบบนั้นมันจะ แฟร์กันได้ยังไงล่ะ ที่บ้านเราไม่ได้มีงานให้เลือกเยอะขนาดนั้นตำแหน่งงานไม่ได้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายมีอะไรให้ทำก็ทำไปก่อน นั่นนะคือประเทศอีกสเกลหนึ่งเลยในเรื่องของเศรษฐกิจขณะที่เจ้าของความเห็นคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบนะฮะบอกว่า สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือคนที่อยู่ทางฝั่งไทยเนี่ย เขากล้าที่จะปฏิเสธงานที่มันแทบจะเรียกว่ากลายเป็นความหวังของคนบ้านเราเลยนะ คือถ้าคนบ้านเราได้งานบางงานที่จ้างกันแค่300 บาทเนี่ยโอ้โหแทบจะอยากกอดงานนั้นเอาไว้เลยเพราะว่ามันเป็นงานที่สามารถทำให้เรามีเงินที่จะเหลือเก็บได้แต่ว่าคนทางฝั่งไทย ถ้าจ้างกัน300 บาทแต่งานมันหนักมากเนี่ยเขาก็ไม่ทำกันนะ ขณะที่เพื่อนบ้านคนถัดมานะครับก็พูดถึงในเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า พวกเราหลายๆคนต้องพยายาม ลุ้นชีวิตข้างหน้าก็คือต้องลุ้นสักหน่อยเพื่อที่จะไปทำงานในเมืองไทยลุ้นกันมากเลยว่าจะได้งานดีๆไหมแต่ดูเหมือนว่าคนไทยหลายคนก็บอกว่า งานบางอย่างเนี่ยมันไม่ดีด้วยซ้ำมันไม่ดีอย่างที่เขาคิดไว้ ซึ่งเขาก็พูดถึงในมุมนี้นะครับว่าคนไทยก็ยังบ่นนะครับว่าตรงนี้นะยังไม่ดีพอ อย่างเช่นถนนหนทางตรงนี้ยังไม่ดีพอค่าครองชีพแพงงานหนักโอกาสน้อยแต่คุณรู้ไหมว่าสำหรับโอกาสของคนกัมพูชานะ ประเทศที่เขาบอกว่าเป็นปัญหานี่แหละคือความฝันของหลายครอบครัวฝั่งเราเลย นี่เป็นสิ่งที่เจ็บที่สุดในภูมิภาคนี้ทั้งที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ทั้งที่แค่เส้นแบ่งเขตห่างกันไม่กี่กิโล แต่ว่าชีวิตกลับดิ้นรนเหมือนกับอยู่อีกคนละโลกเลยทีเดียว เรื่องนี้ครับทางฝั่งบ้านเราก็ไปแสดงความเห็นด้วยเช่นกันนะครับก็บอกว่า เราก็พยายามเหมือนกันคนไทยใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็พยายามเหมือนกัน อย่างสถานการณ์ตอนนี้การที่หลายๆคนไม่สามารถค้าขายได้ในพื้นที่ชายแดนหรือว่าทำงานตามปกติได้เนี่ย หลายๆคนต้องดิ้นรนนะคุณพูดเหมือนกับมันง่ายแต่สำหรับคนไทยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน คนไทยการที่จะต้องออกจาก พื้นที่ที่ทำงานหรือว่าย้ายไปทำงานที่อื่นๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคุณพูด มันก็ง่ายแหละในมุมที่ว่าสามารถไปหางานอื่นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานทันที แต่บางคนอยู่ในบริบทที่ต่างบางคนมีหนี้มีสินด้วยนะ ชีวิตของคนไทยหลายๆคนผูกติดกับหนี้เยอะกว่าคนกัมพูชาเยอะเลยคนกัมพูชาอาจจะเป็นหนี้จากค่ารักษาหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมแต่คนไทยเป็นหนี้จากรถยนต์จากบ้านที่จะต้องผ่อนอยู่แล้วทีนี้การค้าการขายโดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อเนื่องได้เขาไปหางานใหม่มันไม่พอที่จะจ่ายหนี้ด้วยซ้ำ ความกังวลความทุกข์ใจมันก็เหมือนกันนั่นแหละคุณจะพูดเหมือนกับว่าคนที่อยู่ทางฝั่งไทยโชคดีกว่ามันก็แค่โชคดีกว่าที่หาเงินได้เยอะกว่าเท่านั้นแต่ความทุกข์ใจมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาตอบกลับต่อเนื่องกันนะฮะบอกว่าฝั่งไทยก็มีคนเหนื่อยเยอะเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เอามาพูดกันให้มันเต็มโซเชียลอะไรมากมาย ผมเห็นเพื่อนบ้านบางคนแต่พูดเหมือนกับว่า คนไทยแค่ตื่นเช้ามาก็รวยกว่าแล้วโอ้โห ผมก็อยากแซวกลับเหลือเกินว่าจะให้คนไทยออกไปแบกหินโชว์ไหมล่ะถึงจะได้รู้ว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเหมือนกับว่าคนในกัมพูชาจะไม่เข้าใจว่าโครงสร้างเศรษฐกิจในประเทศมันไม่เหมือนกันตั้งแต่ต้น มันไม่ใช่ว่าคนทั้งสองที่พยายามแตกต่างกันใช้ความพยายามไม่เท่ากันจะอยู่ประเทศไหนๆก็ต่างจะต้องใช้ความพยายามในการจะเติบโตก้าวหน้ากันทั้งนั้น เพียงแต่อาจจะมีบริบทที่แตกต่างก็คือเมืองใหญ่มีงานให้ทำมีโรงงานมีมาตรฐานมากมายมากกว่าก็เท่านั้น ขณะที่ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่ายังไงในสถานการณ์นี้การที่อยู่ที่ทางฝั่งไทยก็เป็นอะไรที่เป็นข้อได้เปรียบมากกว่าเยอะเลยโดยเฉพาะผมพูดถึงในมุมของคนที่ทำงานนะ ประเทศไทยไม่ต้องสมบูรณ์แบบอะไรมากมายหรอกเอาแค่การที่ค่าแรงประเทศคุณสูงกว่างานมีมากกว่าแค่นี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับกัมพูชาของเราแล้ว ระบบสาธารณสุขก็ยังไปต่อได้เข้าถึงได้มากกว่าทุกคนยังเข้าถึงการรักษาได้แต่ว่าในกัมพูชาเนี่ยหลายๆคนยังต้องพึ่งพาการหาหมอที่ทางฝั่งไทยอยู่เลย แต่นั้นคุณก็เลยจะเห็นว่ามีคนมากมายในกัมพูชาจึงจะต้องยอมเหนื่อยยอมเสี่ยงหรือแม้กระทั่งยอมเข้าไปไทยแบบไม่ถูกเพื่อที่จะหาโอกาสในแบบที่คนไทยนะมีอยู่แล้ว ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็บอกว่าในกัมพูชานะการตกงานมันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่หายไปแต่คือชีวิตที่พังเลยทีเดียว แต่การตกงานในไทยผมมองว่ายังเป็นความหวังอยู่บ้างนะขอแค่เพียงว่าคุณมีเงินเก็บล่วงหน้าสัก6 เดือนหรือ1 ปีคุณจะสามารถหางานใหม่ที่สามารถต่อเนื่องกันได้นั่นคือเมืองไทยแต่ในกัมพูชาการที่เหลือเงินเก็บในจำนวนเท่ากันนั่นเท่ากับว่ามันจะค่อยๆร่อยหรอไปและไม่รู้ว่าจะได้เริ่มทำงานใหม่เมื่อไหร่ คุณลองมานึกถึงชีวิตชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆหรือแม้กระทั่งในหมู่บ้านในชนบท ร้านขายของชำเล็กๆต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ผ่านไปผ่านมาหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นในหมู่บ้านเล็กๆจริงๆนะแรงงานที่ไปทำงานทางฝั่งไทยส่งเงินกลับมาที่บ้านแล้วบ้านครอบครัวของเขาก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านชุมชนนั้นทำให้เงินมันหมุนเวียน นั่นคือแหล่งเงินเลยที่จะส่งมา ทีนี้พอไทยปิดด่านนะผมยกตัวอย่างตามเมืองท่องเที่ยวก็ได้คุณจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปเท่ากับว่าขายไม่ได้เลยทำมาหากินกันไม่ได้ งานก่อสร้างหยุดชะงักเท่ากับคนก็ตกงานกันทันทีค่าข้าวเท่าเดิม ค่าซื้อสินค้าไทยที่ยังต้องซื้ออยู่ก็อาจจะต้องแพงขึ้นด้วยซ้ำนี่คือชีวิตจริง ผมเห็นคนหนุ่มสาวหลายๆคนต้องยืมเงินเพื่อนบ้านกู้เงินนอกระบบด้วยซ้ำเพื่อไปจ่ายค่าใช้จ่ายที่จะใช้ชีวิต แม้ว่าจะไม่ได้มีรายได้เหมือนเดิมก็ตาม ทุกอย่างมันยิ่งกว่าหยุดนิ่งเพราะว่าเรารับแรงกระแทกไม่ไหวหรอกคนทั่วๆไปอะ เรื่องนี้ก็มีทางเพื่อนบ้านนะครับให้ความเห็นเพิ่มเติมนะบอกว่า ผมยังคงยืนยันและก็ผมเชื่ออย่างนี้เลยว่าไทยเนี่ยแม้ว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้เหมือนกันแม้ว่าจะตกงานแต่ก็จะยังมีความยืดหยุ่นในชีวิตได้มากกว่าอยู่ดีโรงงานในเมืองใหญ่ก็ไปสิ คือถ้าคุณไม่มีงานทำแถวชายแดนนะคุณไปโรงงานในเมืองใหญ่มีระบบหมุนเวียนคนร้านอาหารคาเฟ่เปิดรับสมัครพนักงานใหม่ตลอดเลยผมเห็นอยู่ตลอดนะตอนไปเมืองไทย งานก่อสร้างยังไงก็เขาก็เปิดรับคนใหม่ๆรับแรงงานยืดหยุ่นได้มากกว่า แม้บางคนจะตกงานชั่วคราวจากสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบแต่ว่า ในประเทศไทยยังมีโอกาสสมัครงานมากมายเลยจะผ่านแอปพลิเคชันผ่านตลาดออนไลน์หรือแม้กระทั่งรับงานพาร์ทไทม์ ผมก็เลยมองว่าคนไทยแม้จะตกงานยังไม่ต้องดิ้นรนลุ้นข้ามรอบพรมแดนอะไรต่างๆไม่ต้องเสียค่านายหน้าให้เครือข่ายนายหน้าด้วย เรื่องนี้นะครับคนทางฝั่งบ้านเราก็โต้แย้งกันใหญ่เลยครับก็ไม่ได้เห็นด้วยเสมอไปนะฮะ อย่างเรื่องนึงที่โต้แย้งกลับไปอย่างดุเดือดนะครับก็บอกว่า ตกงานยังหางานใหม่ได้แต่มันไม่ได้เท่ากับว่าชีวิตจะเป็นเหมือนเดิมอะสิ คนกัมพูชามักจะมองว่าคนทางฝั่งไทยยังไปต่อได้แต่คุณไม่ได้เข้าใจจริงๆคุณเคยมาอยู่ที่เมืองไทยจริงหรือเปล่าเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าแรงงานไทยตกงานก็ยืดหยุ่นได้แต่คุณลองคิดดูจริงๆนะค่าบ้านในไทยนะสูงกว่ากัมพูชา 3-5 เท่าเลยโดยเฉพาะหลายๆคนนะอยู่ในเมืองหรืออยู่ในพื้นที่ที่ค่าที่ดินค่าอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆมันสูงนะ พูดง่ายๆคือค่าบ้านที่คนไทยจ่ายกันเนี่ยมันสูงกว่า อย่างการที่คนไทยสักคนจะรักษาบ้านในเมืองเอาไว้ให้ได้จากการที่ได้รับผลกระทบ พวกเขาจะหาเงินจากไหนเพื่อให้มันจ่ายค่าบ้านได้เท่าเดิมหรือจะค่ารถยนต์โดยเฉลี่ยคนกัมพูชาแน่นอนว่าในสังคมของคุณหรือว่าในชุมชนของคุณยังเคยชินกับการใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมีรถยนต์แต่คนไทยนะมีรถยนต์กันแล้วเท่ากับว่าถ้าต้องติดขัดในสถานการณ์คล้ายๆกัน การจะผ่อนรถยนต์ให้ได้เหมือนเดิมก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปก็อาจจะไม่ต้องมีรถยนต์ ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าใช้จ่ายพื้นฐานค่ากินค่าอยู่ของคนไทยนะสูงกว่า 2-3 เท่าของคนกัมพูชาโดยทั่วไปอยู่แล้ว คนกัมพูชาพึงพอใจกับเงินจำนวนที่น้อยกว่าแล้วคุณก็อยู่ได้คือถ้าจะพูดว่าในมุมที่อยู่ได้มันก็ใช่แหละแต่คนไทยน่ะ ชินกับรูปแบบการใช้ชีวิตอีกแบบแล้วคุณต้องเข้าใจแบบนี้ เรื่องนี้เขาก็มีคนมาโต้แย้งช่วยอยู่เหมือนกันนะครับก็บอกนะครับว่า คนไทยอาจจะหางานได้เร็วแต่ต้องปรับตัวเยอะเลยเพื่อที่จะได้เงินเท่าเดิมคุณต้องเข้าใจแบบนี้ อย่างเช่นทำงานหลายตำแหน่งพร้อมๆกันหรือว่าเปลี่ยนงานตามชั่วโมงว่างและโอกาสแทนที่จะทำงานเดียวแล้วก็ได้เงินเท่าเดิม จากสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบก็จะต้องไปหาทำงานมากขึ้นต้องสามารถขับรถได้เองจ่ายค่าเดินทางหรือทำงานเพิ่มเติมนี่ไม่ใช่ความง่ายเอาซะเลย ทางฝั่งกัมพูชาหลายคนไม่เข้าใจชาวกัมพูชาเห็นคนไทยหางานได้หางานใหม่ก็ได้ก็เข้าใจคิดผิดว่านั่นคือความง่ายแต่จริงๆการหางานในไทยมันก็เจอกับการแข่งขันที่สูงและก็ค่าใช้จ่ายที่สูงด้วยต่างหาก ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของเพื่อนบ้านนะครับก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่ากรณีแบบนี้แหละสถานการณ์ล่าสุดหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผลกระทบคนกัมพูชาต้องพยายาม 200% อยู่ดีเพื่อให้ได้เงินเท่า 100% ของคนไทยก็คือต้องพยายามมากกว่า2เท่าความพยายามมันต้องมากกว่า คนไทยแค่ปรับตัวที่คุณพูดมานะคนไทยแค่ปรับตัวกับภายในของระบบของตนเองที่มีอยู่แล้วก็เพียงพอที่คุณบอกว่าต้องไปทำงานมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินเท่าเดิมจากการที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์ดังกล่าวมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องเป็นแบบนั้น คนไทยยังต้องแค่ปรับตัวภายในแต่คุณมาดูคนทางฝั่งบ้านผม ทางฝั่งกัมพูชา มันไม่ใช่แค่ปรับตัวภายในระบบที่มีอยู่ในประเทศ แต่ต้องหาทางไปที่เมืองไทยอีกครั้งด้วยสำหรับบางคนที่ต้องการเงินที่เยอะตามที่ต้องการจริงๆแต่ผมมองว่าในไทยเนี่ยก็อยู่ในไทยต่อเลยคือไม่ต้องไปหาไปที่อื่นก็ยังอยู่ได้ ความเห็นของเพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็บอกว่า กัมพูชาน่ะกลับไปทำเกษตรที่บ้านยังไม่ได้เลยคุณบางทีมันได้แค่ค่ากินค่าอยู่ได้แค่ดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ได้มีเงินไปมากกว่านั้น แต่อยู่ในไทยเนี่ยผมมองว่าเศรษฐกิจในภาคของการเกษตรของไทยไปได้ไกลกว่านะ มีการกระจายในระดับอุตสาหกรรม ไทยมีอุตสาหกรรมที่กระจายตัวดีมากเลยตลาดแรงงานก็ยืดหยุ่นมากกว่า ในกัมพูชาการไม่มีงานเนี่ยเท่ากับไม่มีรายได้เลยนะเท่ากับว่าชีวิตเนี่ยโอ้โหล่วงลงอย่างรวดเร็วเลย ในไทยการไม่มีงานชั่วคราวก็จะสามารถหางานชั่วคราวได้อยู่ และงานชั่วคราวที่ว่านั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้พอที่จะต่อเงินแล้วก็ระหว่างนั้นก็คิดหางานใหม่หรือบางทีอาจจะทำให้กลับมาสู่สถานการณ์เดิมแล้วก็กลับมาทำอาชีพเดิมได้ด้วยซ้ำเมื่อเวลาผ่านไป ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็ยังบอกว่าคนไทยหากตกงานแค่ย้ายไปสมัครอีกโรงงานเลยจึงคิดว่ายังไงก็ง่ายกว่าอยู่ที่กัมพูชาเยอะมีระบบช่วยเหลือแรงงานอีก อย่างบางคนมีประกันสังคมหรือในพื้นที่หางานก็หางานได้ต่อ ในสถานการณ์ที่รับผลกระทบแน่นอนว่าหลายๆธุรกิจหรือว่าบางธุรกิจก็ปิดกันไป แต่นั่นก็ยังมีงานพาร์ทไทม์อยู่นะหรือแม้กระทั่งไปรับส่งอาหารออนไลน์ในเมืองใหญ่ไหม ผมน่ะมองว่าชีวิตสองฝั่งอยู่ใกล้กันแต่ว่าโอกาสนะ ในการที่จะพยุงชีวิตเอาไว้ในสถานการณ์นี้ต่างกันแบบสุดขั้วมากๆทางฝั่งของเพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็บอกว่าในบ้านเขาเนี่ยแม้แต่ทำเกษตรเนี่ยก็แทบอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่ายังไงตัวระบบก็ยังจะต้องเชื่อมกับไทยและถ้ามันเชื่อมไม่สะดวกมันก็สะเทือนแม้กระทั่งภาคของการเกษตร โดยคนนี้นะครับก็บอกว่า ตอนแรกนะหลายๆคนเข้าใจว่ากลับมาอยู่บ้านเกิดมาอยู่ที่กัมพูชาอยู่บ้านปลูกข้าวปลูกผักก็น่าจะพออยู่แต่ความเป็นจริงที่เห็นกันณตอนนี้และเริ่มจะเกิดขึ้นในหลายๆครอบครัว ก็คือผลผลิตเกษตรที่สร้างกันออกมาในผลิตกันออกมา ในตลาดภายในประเทศมันได้แค่บางส่วนและราคาก็กำลังจะตกต่ำมากหรือพูดง่ายๆก็คือปริมาณมันน่าจะเยอะหรือเปล่ามันเลยขายราคาได้น้อย ทีนี้จากสถานการณ์ที่พอมีปัญหากับไทยปิดด่านคุมเข้มการส่งออก พวกข้าวอ้อยพริกมะพร้าวจากเติมส่งไปไทยรัวๆตอนนี้จะรัวๆแบบเดิมก็คงจะไม่ได้ แรงงานไทยหรือตลาดไทยที่เคยช่วยดูดซับสินค้าหรือว่ามารับซื้อแม้กระทั่งสินค้าในกัมพูชาคือมารับซื้อแล้วตอนนี้จะมารับซื้อยังไงพอมารับซื้อไม่ได้ราคามันก็ตกต่ำมากกว่าที่เป็นอยู่ ผลลัพธ์ก็คือภาคของการเกษตรที่คิดเอาไว้กับมาทำเกษตรอยู่ที่บ้านทำกันจนเหนื่อยผลผลิต เอาไปขายที่ไหนดี ขายได้กำไรมันจะเหลือกำไรจริงหรือเปล่า โดยในความเห็นในช่วงท้ายนะครับก็มีคนมาให้ความเห็นนะครับว่า โอ้ยตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดถึงปลายทางเรื่องของผลผลิตเลยว่าจะไปขายไทยยังไง แต่ซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์ คือก็ต้องสั่งผ่านตลาดไทยอยู่ดีหรือเปล่า เครื่องจักรอะไรการเกษตรคือถ้ามันพังขึ้นมาจะทำไงต่อก็ต้องนำเข้าจากไทย ถ้าไปมาหาสู่กันง่ายๆไม่ได้ซื้อปุ๋ยก็ยากผลผลิตลดรายได้เราก็ลดอีก อยู่บ้านทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันต้องพึ่งไทยในระบบอยู่ดีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแค่ปลูกข้าวเองมันแทบจะไม่ได้เหลือเงินพอใช้อะไรขนาดนั้น คนไทยเนี่ยเขามีตลาดในประเทศนะ คือถ้าอยู่ทางฝั่งไทยก็ใช่อยู่ทำเกษตรกลับบ้านทำเกษตรภาคอุตสาหกรรมรองรับยังมีคนรับซื้ออยู่นะ ของเราเนี่ยกัมพูชาทำเกษตรกันเต็มที่ถ้าจะขายกันในประเทศโอ้โหในประเทศก็เล็ก กำลังซื้อก็จำกัดด้วย ถ้าไทยยังไม่เปิดกันสักทีนะ ขายผลผลิตให้ได้แบบเดิมนี่มันจะหวังกันได้ยังไง เรื่องราวในวันนี้นะครับหวังว่าจะให้มุมมองใหม่ๆกับท่านผู้ชมบ้างนะครับและถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับเรื่องราวที่เล่าเรียบเรียงมานั่งเล่าสวนฟังแบบนี้นะครับ มาติดตามกันต่อด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ